ภารกิจของเราในวันนี้นะครับผมก็คือการย้ายน้องหมูหลุมไปสู่ที่ที่มีวิวบรรยากาศแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขาตื่นเช้ามาพร้อมกับบรรยากาศที่แสนดีแบบนี้ มาทำคอกหมูด้วยงบไม่เกิน 2,000 กันดีกว่าครับ ครับผมสาเหตุที่ต้องย้ายนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยเพราะว่าคอกเริ่มแฉะนะครับผมช่วงนี้ฝนตกหนักมากคอกแฉะนะครับผมแล้วก็อาหารที่เราใช้เนี่ยถึงแม้ว่าจะค่อนข้างแพงนะแต่ถ้าเกิดเขานอนไม่หลับเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาอ้วนไม่เต็มที่นะครับผมน้องๆนี่อายุเพิ่งจะ1เดือนนะแต่ก็ถือว่าโตได้ดีพอสมควรเลย ก็ถ้าเกิดตื่นเช้ามาแล้วเจอวิวแบบนี้ผมว่ายังไงเขาก็โตซึ่งที่เราบอกนะครับผมว่าราคา 2,000 เนี่ยจะบอกว่าผมใช้ความกว้างที่ 3 เมตรคูณ 6 เมตรเลยนะตอนที่ทำเสร็จนะครับผมแต่ที่จะประหยัดได้ขนาดนี้เพราะว่าเราปลูกไม้ไว้ใช้เองนะครับผมเนี่ยก็คือต้นยูคาเห็นต้นแบบนี้อายุเนี่ยประมาณ 3 ปีนะจริงๆแล้วถ้าเกิดผมดูแลได้ดีกว่านี้นะตัดหญ้าตัดอะไรให้มันสะอาดสะอ้านกว่านี้ผมว่าเขาอาจจะโตได้ดีกว่านี้นะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโตได้อย่างดีนะและไม้เสาที่จะใช้นะครับผมก็จะมีไม้คูนและไม้แดงนะครับผมส่วนไม้ยูคาเมื่อกี้จะเอาเป็นไม้ที่จะทำหลังคานะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะผมก็จะตัดไม้มาที่3เมตรนะครับผมตัวไม้เนี่ย3เมตรแล้วก็ทำเป็น4ด้านนะครับผมส่วนตัวเสาเนี่ยผมจะลงที่ประมาณ2เมตร80นะครับผมก็จะเหลือไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าที่เราใช้ความกว้างขนาดนี้เพราะว่าจะพอดีกับสังกะสีที่เราจะซื้อมานะครับนี่ผมก็วัดไปทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยนะครับผมวัดแบบนี้ทั้ง4ด้านแล้วก็ปักไม้นะครับผมแล้วก็เล็งให้ตรงเนาะซึ่งเสาต้นแรกที่ใช้เนี่ยคือผมเอาเครื่องเจาะไว้เพื่อที่จะตั้งเครื่องเจาะไม่อยากวางนะเพราะตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากรกนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าเครื่องเจาะเนี่ยย่นเวลาได้ไวมากๆนะครับผมเชื่อไหมครับคุณผู้ชม4หลุมเนี่ยผมใช้เวลารวมกันเนี่ยไม่ถึง3นาทีเลยด้วยซ้ำนะครับผมถ้าเกิดใช้ชะแลงขุดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมี 15-20 นาทีนะกว่าจะขุดได้นะครับผมเพราะว่าความลึกเนี่ยผมจะฝังลงไปที่ประมาณ50เซนเป็นอย่างต่ำนะครับผมถ่ายได้ไม่ทันไรฝนตกแล้วคุณผู้ชมโอ้ยหัวจะปวดแต่ผมจะไม่ยอมแพ้แล้วเพราะว่าผมหยุดทำคลิปมานานมากเพราะว่ากลัวฝนนะครับผมกล้องผมไม่กันฝนแต่ครั้งนี้ผมจะทำให้ได้นะครับผมก็หลังจากที่ขุดหลุมเสาเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ขอตัดแต่งเสานิดหน่อยนะครับผมเพราะตอนแรกเราตัดมาเบี้ยวนะครับผมก็จะ ตัดแต่งเสาให้เขามีรูเว้าตรงกลางเพื่อที่จะรองรับไม้นะครับผมเพื่อให้ล็อกไม้ได้ครับอันนี้ก็ทำบอกเลยตรงๆว่าทำแบบไม่มีประสบการณ์ฝนก็ตกนะครับผมตกมาไม่หยุดเลยนะแต่ก็ยังถือว่าพอถ่ายคลิปได้นะครับผมหลังจากที่ตั้งเสาแล้วเนี่ยเราก็อัดดินนะครับผมสูตรวิธีอัดดินให้แน่นนะครับผมมีผู้ใหญ่ที่น่านับถือในหมู่บ้านเขาแนะนำมาว่าให้เราขุดดินรอบๆหลุมนะครับผมขุดดินรอบๆหลุมเพื่อที่จะกลบหลุมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เหยียบให้แน่นนะครับผมแล้วก็ใช้ไม้กดลงไปนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าฝนตกกดเท่าไหร่ก็ยิ่งยุบนะครับผมก็จะอัดให้แน่นพอสมควรไปก่อนเนาะทำแบบนี้ทั้ง4ต้นนะครับผมก็ตั้งเสาแล้วก็อัดดินนะครับผม ผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงปวดหลังไม่หายจริงๆคลิปนี้ผมถ่ายไว้หลายวันแล้วแต่ผมก็ปวดหลังยังหาสาเหตุไม่เจอนะก็คือการแบกเสานี่เองแต่ละต้นเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยน้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชมแล้วยิ่งฝนตกๆแบบนี้โอ้โหไม่อยากจะบอกหลังจากที่ตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับผมก็ตอกเลยนะครับผมจะตอกคานด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมตอกคานด้านหน้าและด้านหลังแบบนี้เลยนะครับใช้กะกะเอานะอันนี้เรายังไม่ได้วัดระดับน้ำเพราะว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดน้องหมูโตแล้วเนี่ยเราได้ขายปุ๋ยหรือขายลูกพันธุ์ของเขาเนี่ยเราก็จะทำคอกใหม่นะครับผมเราจะทำคอกใหม่ที่ใช้ไรกว่านี้อันนี้คือทำให้น้องอยู่แบบเป็นโมเดลแรกก่อนนะครับผมเป็นโมเดลแรกไปก่อนเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของด้านข้างและผมจะทำเป็นทรงโมเดิร์นหรือทรงหมาแหงนนะครับผมอันนี้ผมก็ทำตามแบบคือไม่เคยทำเลยครั้งแรกในชีวิตที่ผมเพิ่งเคยทำนะครับผมก็ลองดูเนาะก็ตอกหน้าหลังแล้วแล้วก็คานซ้ายขวานะครับผมตัวคานเนี่ยผมว่าผมจะใช้ทั้งหมด4อันเนาะก็ตอกไปเลยนะครับผมตอกหน้าตอกหลังตอกด้านซ้ายด้านขวานะครับผมนี่หลังจากพอตอกซ้ายขวาเสร็จแล้วผมก็จะตอกตรงกลางนะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับผมจะใช้คาน4ด้านเนาะซึ่งตอนนี้เห็นแบบนี้เนี่ยผมทำหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคนไม่เคยทำนะครับผมตอนเย็นๆเนี่ยยุงลิ้นเริ่มมาแล้วแต่โชคดีที่ผมอ่านเจอนะครับผมในฟาร์มของเราเนี่ยคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีมานานมากแล้วนะครับผมก็มันจะมีพืชสมุนไพรหลายๆชนิดที่ขึ้นอยู่ในฟาร์มเราเนาะก็อย่างต้นนี้นะครับผมนั่นก็คือต้นกะเพราผีหรือแมงลักคานนะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเขาเป็นวัชพืชตัดทิ้งบ้างใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดทิ้งบ้างแต่หารู้ไหมว่าจริงๆเจ้าพืชตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณทางยาเยอะมากและที่สำคัญนะครับผมป้องกันยุงได้อย่างดีมากๆนะครับผมนี่ดูนะครับแมลงบินว่อนเลยนะจริงๆแล้วยุงและลิ้นเนี่ยบินว่อนเลยนะแต่พอผมเอาใบแมงลักคามาทาที่ผิวเนี่ยยุงไม่มายุ่งเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเขามีสรรพคุณอื่นอีกเยอะมากเราทำคลิปเอาไว้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในช่องของเรานะครับอ่ะมาทำงานกันต่อดีกว่านะครับผมหลังจากที่ตั้งคานเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะไม้แปรดีไหมนะครับผมไม้แปรผมจะใช้ทั้งหมด4ต้นนะครับผมก็วางไว้แล้วก็ผูกนะครับผมวางไว้แล้วก็ผูกจริงๆผมแอบนับถือช่องที่เขาทำคลิปแบบคนเดียวแล้วก็มีภาพจับทุกมุมนะอันนี้ผมพยายามจะจับภาพจากมุมด้านบนแต่มัน จับไม่ได้นะครับผมขาตั้งกล้องผมมันสูงไม่พอนะครับก็ผูกให้ดูพอเป็นวิธีเนาะอันนี้คือหลังจากที่ผูกเสร็จแล้วนะครับผมผูกเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็อาจจะยังไม่ได้มาตรฐานเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะก็คือไม้ที่เรานำมาใช้เนี่ยมันก็เป็นไม้ที่เราปลูกเองเนาะมันก็จะมีคดบ้างอะไรบ้างนะครับผมแต่ก็เชื่อว่าจะใช้งานได้อันนี้นี่เพิ่งหัดผูกอันแรกจะยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับผมแต่อันหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มดูมีมาตรฐานขึ้นแล้วนะครับผมก็จะผูกแบบนี้นะครับผมและสังกะสีที่เราใช้นะครับผมจะใช้สังกะสี10 ฟุตนะครับผม10 ฟุตนั่นก็คือ3 เมตรนะครับความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60 เซนเนาะก็อันนี้นะครับความกว้างที่3 เมตรผมใช้สังกะสีที่5 แผ่นนะจริงๆผมซื้อมา6 แผ่นแล้วก็เหลือ1 แผ่นก็เลยจะต่อด้านหน้านะครับผมเหมือนเดิมใช้เครื่องเจาะนะครับผมฝังเสาซ้ายขวาอันนี้ผมทำให้ขวามือของผมเนี่ยสูงกว่าแล้วก็ให้ slope ไปทางด้านซ้ายหลังจากจะใช้กรอบกลบดินไปแล้วเราก็ใช้ไม้อัดลงไปอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ใช้ไม้คานด้านหน้าตีเลยครับผมซ้ายขวานะครับตีซ้ายขวานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผูกด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเราจะใช้ลวดผูกนะครับผมเพื่อรับน้ำหนักนะครับผมซ้ายขวาเหมือนกันหลังจากผูกซ้ายขวาเสร็จแล้วเราก็ทำคานนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคานใช่ไหมผมก็ผูกคานด้านหน้าแบบเอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกเนาะก็ใช้หลักการแรงโน้มถ่วงเลยแหละว่าง่ายๆนะครับแล้วก็อันนี้นะผมจะใช้ทั้งหมดประมาณ4อันนะที่ผูกแล้วครับหลังจากนั้นก็เอาสังกะสีแผ่นที่เหลือเนี่ยมาวางนะครับลมเริ่มแรงแล้วตอกตะปูกันดีกว่าปัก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 นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นโครงหลังคานะครับผมนี่เป็นโครงหลังคาซึ่งหลังจากที่ทำโครงหลังคาเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าฝนตกหนักมากนะครับผมฝนตกหนักมากตอนที่เราทำรั้วคอกด้านในเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับผมมีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็ด้วยความที่ว่าอยากให้เขามีพื้นที่วิ่งเล่นผมก็เลยต่อยื่นขึ้นมานะครับหรือคานด้านหน้ายื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้สแลนเป็นหลังคานะครับแบบนี้ก็คอกนะครับผมก็ความกว้างอันนี้ก็จะกว้างขึ้นนะกว้างที่3 คูณ 6 เมตรนะครับผมกว้างที่3 คูณ 6 เมตรแล้วก็ไม้ด้านหน้าเนี่ยคือเราจะเปิดปิดให้น้องหมูเนี่ยสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะครับผมสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ก็คือเราจะเปิดให้เขาเดินเที่ยวแหละนะเราจะทำเป็นหมูไล่ทุ่งนะครับผมและด้านข้างเราก็ใช้ไม้ไผ่มาตีซึ่งน่าเสียดายมากตอนที่เราทำเนี่ยคือฝนตกหนักมากนะครับผมฝนตกหนักมากๆเราไม่สามารถเสี่ยงที่จะเอากล้องมาถ่ายได้จริงๆนะก็ต้องขออภัยนะครับผมก็วันนี้เราถือว่าเป็นโครงโมเดลง่ายๆนะกันนะครับผมด้วยงบไม่เกิน 2,000 บาทนะครับผมงบไม่เกิน 2,000 บาทก็คืองบที่ว่าเนี่ยนะครับผมที่ต้องจ่ายเงินจริงๆก็คือมีสังกะสีลวดและตะปูเท่านั้นเนาะสแลนเราก็ใช้สแลนเก่าที่เรามีอยู่ที่เหลือเนี่ยไม้เนี่ยเราก็ใช้ในสวนเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางช่องของเรานะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาน้องหมูมาอยู่ที่นี่กันแล้วจะมาดูกันว่าน้องหมูเนี่ยจะแฮปปี้ไหมกับบ้านใหม่วิวใหม่แบบนี้